กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเฟรมทิชาร่านะครับ แล้วก็วันนี้เราอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ ก็วันนี้เราจะมาเปิดกาชากันนะครับ แต่ว่าเป็นกาชาเก่านะ เพราะว่าอันนี้ผมดองเอาไว้เยอะมากเลยนะครับ ก็คือมีเป็นตั๋วอัญเชิญพิเศษ หนึ่งร้อยสิบ ใบนะครับ แล้วก็จะมีตั๋วอัญเชิญจำกัดเวลาอีก สิบ ใบ แล้วก็จะมีอัญเชิญทั่วไปอีก ห้าสิบสี่ ใบนะครับ ก็รวมๆแล้วประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ใบนะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวเกมเนี่ยเขาก็จะมีอัญเชิญพิเศษนะครับ ก็คือจะเป็นเนี่ยครับโบลอสนะครับ ก็เขาเนี่ยจะอยู่ในตู้พิเศษนะครับ ที่มาแค่ประมาณ สิบ วันเท่านั้นเองนะครับ ตัว rate เนี่ยก็เนี่ยครับเหมือนเดิมครับ เอส เอส อาร์ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ในตู้นี้เนี่ยก็แน่นอนครับว่าเราต้องการตัวแค่ตัวโบลอสนะครับ เพราะว่าเป็นตัวจำกัดเวลา ส่วนตัวอื่นเนี่ยก็หาได้ในตู้อัญเชิญพิเศษนะครับ ทั่วไป แต่ว่าตัวตู้นี้ครับ ผมคิดว่าผมต้องการแค่ทัตสึมากินะครับ แล้วก็อ่าเนี่ยครับหน้ากากหวาน ก็คือถ้าได้สองตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ แต่ว่าจะได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าเรทเนี่ยมันมันน้อยมาก แล้วก็โอกาสที่จะได้เนี่ยก็คือต่อให้ได้ เอส เอส อาร์ เนี่ยก็ต้องต้องลุ้นอีกว่าจะได้ตัวทัตสึมากิหรือเปล่านะครับผม ก็จริงๆถ้าได้จักรพรรดิเด็กมาก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม โอเค แต่ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะเปิดตู้อ่าตู้อัญเชิญทั่วไปก่อนนะครับ ก็คืออันนี้อัญเชิญฟรีเนาะ ก็ลองกดดูก่อน อืม ก็นั่นแหละครับ ตัวธรรมดากากๆนะครับ ก็เอามาคอมโบกันได้ ก็ยังดีนะครับ ได้ใช้ได้อ่าตัวลิงก์นะครับ โอ้ ลิงก์สองอันเลย ได้พลังโจมตีกับ เอช พี เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จริงๆผมก็มีเทคนิคในการเปิดกาชาอยู่นะ ก็คือเราไม่ต้องคาดหวังครับ อ่าดู อันนี้คือ เอส เอส อาร์ เนี่ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ แล้ว เอส อาร์ เนี่ย หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันน้อยมาก ก็เปิดแบบไม่คาดหวังครับ เปิดไปแบบ เอ่อ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม อันนี้กดไปทีหนึ่งสิบครั้ง อ่า เห็นไหมครับ ตัวอะไรก็ได้นะกะโหลกของฉัน อันนี้ อันนี้แน่เลย Hammerhead นะ <laughs> จริงด้วย ไม่อวดนะครับ ตัวนี้ไม่ได้มีแล้วด้วย แล้วก็รู้สึกไม่ได้เก่งอะไรเท่าไหร่ อ่า โอเค อ่า ไปแล้วครับ สิบครั้งแรกนะครับ ไปต่อกันเลยดีกว่า ไป อืม ส่วนใหญ่ก็จะมี ส่วนใหญ่ตู้นี้ก็จะเอามาแบบเปิดหาตัวธรรมดาเนี่ยแหละครับ แล้วก็เอาเป็น link skill ไป อืม ยี่สิบครั้งนี้ก็คือมี S มี เอส อาร์ มาแค่ตัวเดียวนะฮะ อืม ไปต่อเลย อนาคตของฉัน อนาคตฉันจะทำลายให้จง เอ่อ จีนอส
焼却。
แน่นอน
俺は埼玉先生の弟子、
ได้ตัวซ้ำมาเราก็จะได้เป็นตัว
サイボーグのジェノスだ。
จิ๊กซอว์นะครับ เอาไว้อัพขั้นของตัวละครเนาะ อันนี้ตู้นี้ก็จะเฉยๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ไม่ไม่ไม่ค่อยมีลุ้นเท่าไหร่ <laughs> ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ออกยากครับ อืม เนี่ย ได้ตัวซ้ำทั้งนั้นเลย ไปสิบครั้ง อืม เกลือมากครับผม <laughs> ก็อ่ะ อ่า เราเปิดทีละครั้งดีกว่าเนาะ ไป เหลือสี่ใบ เอ้า อ่า ด็อกเตอร์จีนัส
我々は数が増えすぎた。
ไม่ใช่อ๋อวิสาใต้ดิน ตัวนี้ผมก็มีแล้วนะครับ
よって地上。
ได้
なんか先陣切ったカマキリがやられたみたい。
ได้ซ้ำค่อนข้างไป อ้อ เปิดทีละตัวได้ตัวใหม่เยอะกว่าแฮะ
吹雪様、どちらへ？
อ้าว อ๋อ ไม่ใช่นี่ มันน่าจะมีแล้วนะ แต่ว่ามัน ถ้าเปิดทีละตัวมันน่าจะแบบโชว์เป็นตัวละครอย่างนี้ให้นะครับ เปลี่ยนชิ้นส่วนอัตโนมัติ โอเค เอ่อ ห้าสิบครั้ง รู้สึกเกลือจังเลย อืม ต่อไปผมจะเปิดอัญเชิญพิเศษนะครับ แล้วก็อัญเชิญจำกัดเวลา เออเดี๋ยวแมว <laughs> แมวมา กัดสาย เออให้อัญเชิญแมวมาดีกว่า อัญเชิญแมวมากด นะฮะ ขออัญเชิญ แมวพลังแห่งแมวที่บ้านนะครับ ผมให้ดลบันดาลให้ เอส เอส อาร์ โผล่มาสักตัวหนึ่ง นะฮะ จัดไปปุ๊บสิบครั้งประมวลผล มาไหม ฉันต้องการพลังมหาศาลในการบดขยี้ความชั่วร้าย เอส อาร์ มาแต่ไม่รู้ตัวอะไร นึกไม่ออก
焼却。
มาอีกแล้วเหรอ
俺は埼玉先生の弟子、
นาย นาย
サイボーグのジェノス。
นายให้คนอื่นมาก็ได้ แหม โชว์เดียวเลยหรือไง อืม จงติดตามข้าโจมตี ราชานั่นฟ้าเหรอ
ヒーローとやらを殲滅すれば地上はわしらのものだ。
ตัวประกอบอะครับ คือ <laughs> ในเรื่องมันตัวประกอบมา มันโผล่มาแบบ แบบแป๊บเดียวแล้วก็แบบชั่วเรียบร้อยนะฮะ ตัวแตก ไปเรา อย่าช้ากดไปเลย ไป อีกสิบครั้ง ขอ เอส เอส อาร์ คือถ้าได้จริงๆได้แค่ตัวเดียวก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ หนึ่งร้อยครั้งเนี่ย
俺は外からここに来たんだ。
อ่า ตัวนี้ ตัวนี้ คอมโบ Infinity อันนี้เนี่ยมันดีนะครับ แต่ว่ามันต้องใช้ไปเป็นคอมโบกับตัวอื่นอ่ะ ซึ่งตัวที่ คอมโบกับมันเนี่ยน่าจะยังไม่เข้านะฮะ จริงๆเนี่ยในในตู้เนี่ยผมไม่ค่อยไม่ค่อยว้าวตัวละครเท่าไหร่ เพราะว่าผมอยากได้แบบ อ่า คิงอย่างเงี้ย ตัวบังอย่างเงี้ยฮะ แต่ว่ามันยังไม่เข้าเนาะ เข้ามาทีก็เนี่ย <laughs> มาแค่ตัวเดียวตัวใหม่ โอเค อ่า สิบครั้ง เหลืออีกเก้าครั้ง เก้าสิบครั้งก็ครั้งละสิบ อืม อย่าเพิ่งได้ใจไปไม่รู้ตัวอะไร
早速調査を始めますか。
โอ้โหสปริงมาแตง ไม้ตายของเขาคือทอมบอย นะฮะ อืมแต่ตัวนี้ยังไม่เคยมีก็ โอเคโอเคได้ตัวไม่ซ้ำ เนี่ยมันออกยากมากเลยนะ เอส เอส อาร์ เนี่ยกว่าจะได้ ไม่ออกหรอกนะตัวอะไรไม่รู้ ซัมไฮแมน โอเคเหลืออีกห้าครั้งนะครับใบอัญเชิญพิเศษสี่สิบ ใบแล้วก็ อ่าจำกัดเวลาอีกสิบ นะครับผม โอเคไปลุย มาอีกแล้วอ่ะมันมัน มันมาบ่อยมาก
俺は埼玉先生の弟子、細胞。
โอ้โห ไม่แบ่งตรงนี้ เออไม่รู้เหมือนกันตัวอะไรจำกัดฮีโร่
ヒーローとやらを殲滅すれば地上はわしらのものだ。
ครับนั่นแหละครับเอ้ย ภายใต้ผลพลัง เฮ้ยใช่ปะเนี่ย
くらえ、燃動流石。私の強大すぎる念動力をもってすれば
โอ้โห โอเค
重力すらも操ることが。
โอเค มันพลังจิตเหมือนกันแต่ว่า อยากได้พลังจิตแบบ เรา เหลืออีกสามสิบครั้งอ่ะขอ เอส เอส อาร์ อีกตัวหนึ่งแต่จริงๆก็คุ้มแล้วนะเพราะว่าได้ เอส เอส อาร์ มาสองตัวแล้ว มนุษย์ปูเฮ้ย อ่าน่าจะเป็นราชาใต้ดินหรือไม่ก็เป็นราชาใต้ทะเลอันนี้
地上人ども
ราชาใต้ใต้ดินครับผม โอ้นี่คุ้มนะเนี่ยร้อยใบได้ต้อง ได้ต้องสามตัวเนี่ย ร้อยสิบใบนะครับอ่ะสิบครั้งสุดท้ายของตู้นี้แหละมาอีกไหม สิ่งที่ฉันต้องการไม่ใช่วิชาป้องกันตัวแต่เป็นพลัง อ่า
焼却。
อ่ะ เอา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 มาก็มาเอาคือ
俺は埼玉先生の弟子、サイボーグのジェノスだ。
คือมันไม่แบ่งใครจริงๆอะฮะเพราะว่าเนี่ย มัน เอส อาร์ มีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นะฮะเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดนะฮะมันมาอยู่สองตัวนะครับผม นะฮะ ยี่สิบในยี่สิบตัวเนี่ยมาแค่สองตัว นะครับผม โอเคมาสิบใบสุดท้ายเป็นตู้พิเศษนะครับที่มาแค่เฉพาะช่วงนี้เท่านั้น ซึ่งตัวอื่นนะคือช่างมันเลยครับคือต้องการแค่โบลอสตัวเดียว นะฮะก็จริงๆก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากเพราะว่าแบบ สิบใบเองอะเนาะ ไป มาไหม ฮึบ หน้ากากหวานปะเนี่ย เฮ้ยถ้าหน้ากากหวานมานี่คือคุ้มมากเลยนะ
俺のような立派なヒーローが
ไม่ใช่ <laughs> เน็ก โอ้โอเคโอเคเอามาลิงก์ได้เอามาลิงก์ได้ มาไหมไม่มาโอเคครับผมก็ จบไปนะครับตู้อัญเชิญพิเศษนี่ สิ่งเดียวที่ผมอยากจะบอกก็คือ เอส อาร์ เนี่ยเอาออกไปหมดครับเหลือแค่จีนัสกับราชาน่านฟ้าให้ผมก็ได้นะฮะ ครับแค่นั้นก็พอฮะ นะครับผมไม่ตัวอื่นไม่ต้องใส่มาก็ได้นะฮะรู้สึกว่าไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้มันเลย โอเคก็ วันนี้ก็มาเกลี่ยให้ดูด้วยกันอ่านี่นี่คือ จริงๆเนี่ยไอ
俺は強者しか認めねえ。
ใบพวกนี้ผมดองมานะครับก็คือเนี่ย ก่อนหน้านี้ผมมี เอส อาร์ อยู่แค่สองตัวก็คือ Atomic นะครับกับ Sonic Sonic ก็ได้มาจากกิจกรรมอีก
この俺にでかい 態度さえ取らなければ
นะครับผมอันนี้ก็ได้
見逃してやった。
R นี่ ได้นี่ เอส อาร์ มานะครับ
あなたの意見が
อันนี้สายอุปกรณ์สายต่อสู้แล้วก็เป็นพลังจิต
あなたの意見が聞きたいな。
我々の船で
ผมอาจจะปั้นปั้นตัวนี้นะผมค่อนข้างที่จะชอบตัวพลังจิตอยู่
随分舐めた真似をしてくれたな。
นะครับผมส่วนตัวนี้ก็ปั้นเอามาต่อยบอสนะครับแล้วก็ตัว
あなたの意見が聞きたいな。
地上人ども、地上人ども、覚悟しろ。
นี้ก็ อาจจะปั้นเอาลงพี วี พี ก่อน เพราะว่ามัน มันเป็น เอส อาร์ นะครับมันก็ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ถึงจะปั้นยากหน่อยก็เถอะนะครับเพราะว่าตัวนี้จะปั้นยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นสายอุปกรณ์มันซ้ำกับอะตอมิกผม
俺は強者しか認めねえ。
<laughs> นะครับ โอเคก็ขอขอบคุณนะครับที่ทุกคนที่รับชมนะครับแล้วก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วก็กด ระฆังแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะกระดิ่งมันมันเบาไปนะครับผมเอาเป็นระฆังไปเลย <laughs> ก็ ก็จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของผมนะครับ ก็อาจจะหายไปบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าว่างเนี่ยก็จะ ทำคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย